ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางเนาะครับผมฮานอยเนาะครับผมสำหรับ FC คนใดเป็นสายฮานอยเนาะครับผมก็ได้เอามาฝากให้กับ FC ลงทุกวันเนาะครับผมก็สิลงพร้อมๆกันเนาะครับก็มีของคุณพ่อลึกลับแล้วก็คุณแม่ใจดีเนาะครับผมก็ได้เอามาฝากให้กับ FC เนาะครับผมเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม สิพามาเบิ่งตัวเลขเนาะครับผมว่ามีตัวใดแน่เนาะครับผม วันที่ 4 เดือนมีนาคม 2565 นะครับฮานอยพ่อลึกลับนะครับผมมื้อนี้ เลขวิ่งนะครับผม 95 นะครับผมสำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งก็ยังบ่เคยพลาดนะครับผมก็เข้ามาตลอดเมื่อวานก็เข้านะครับผมเข้า3ตัวนะครับผมก็มี 965 487 231 นะครับผม 96 95 98 56 58 57 นะครับผมตัวเด่นนะครับผมก็มี 965 95 95 98 นะครับผมแล้วก็ 656 นะครับผม เว้าผิดเว้าถูกกะขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบค่อยซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเว้ายังผิดไปกะขอโทษขออภัย FC ทุกคนนะครับเด้อ ครับผมนี่ก็เป็นฮานอยพ่อลึกลับก่อนนะครับผม ต่อไปก็สิเป็นฮานอย สูตรคุณแม่ใจดีนะครับผม เมื่อวานนี้เห็น FC ว่านะครับผมของคุณแม่ใจดีนี่ เข่าเล่าสตาร์นะครับผมเข่าเล่าสตาร์3ตัวตรงๆนะครับผมแล้วก็ เลข อีกอย่างนี่แหละเนาะครับเนาะมันเข่า3ตัวตรงๆนะครับผมก็ มื้อนี้ก็เลยได้เอามาฝากให้กับ FC นะครับผมสำหรับสูตรคุณแม่ใจดีนะครับผม วันที่ 4 มีนาคม 2565 นะครับ ฮานอยวิ่ง 8 กับ 0 นะครับผม สายลูดนะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม ก็มี 81 84 85 86 87 นะครับผม 01 04 05 06 07 นะครับผม ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นคือ 0880 นะครับผม 3 ตัวนะครับผมก็ตัดออกมาให้กับ FC นะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมก็มี 641 574 165ครับผมนี่ก็เป็น แนวทางสูตรคุณแม่ใจดีนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับสูตรนี้นะครับผมแอดก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผมคุณแม่ก็ค่อยๆสอนอยู่นะครับผม ค่อยๆสอนค่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจับคู่กำลังเฮ็ดหยังกำลังจะ ได้แล้วนะครับผมก็ยัง ให้คุณแม่สอนอีกนะครับผมเพราะว่า ลูกศิษย์ก็ต้องมีครูนะครับผมลูกศิษย์ก็ต้องมีครู อันนี้ก็ได้จับตกจับคู่นะครับผม มาฝากให้กับ FC นะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม ครับผมวันนี้ก็ขอให้รวยๆนะครับผม รวยๆเดี๋ยวก็สิได้ตัดคลิปลง สิหาเทีย FC อยากเล่นทางหุ้นนะครับผมจับเล่นทางหุ้นหรือเล่นทาง เพื่อนบ้านหรือทางหยังก็ได้นะครับผมเพราะว่า เลขสูตร ของคุณแม่กับคุณพ่อลึกลับนี่ก็ยังเข้านะครับผมก็ยังเข้าถึงหุ้น แล้วก็ ลาวนะครับผมหรือเพื่อนบ้านนะครับผม มื้อนี้ก็ขอให้รวยๆนะครับผม รวยๆมันๆทุกคนนะครับผมเอาไปซื้อขนมกินเมิดมือนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผม ชุดสูตรคุณแม่ใจดีแล้วก็สูตรพ่อลึกลับนะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอย ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม มื้อนี้ก็ลงพื้นที่นะครับผมปลูกข้าวโพดเพิ่ม อีกประมาณจักครึ่งไร่นะครับผมตอนนี้ก็ประมาณแรงๆน่าจะแล้วนะครับผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมสู้ไป สู้ไปนะครับผมเพื่อชีวิตคนเฮาก็ต้องดิ้นรน สู้ไปครับผม คนที่กำลังท้อก็อย่าท้อเด้อครับเด้อ สู้สู้เข้าไว้ครับผมจักมือก็ต้องเป็นของเฮาเนาะครับผม สู้ต่อไปครับผม แอดก็บ่มีหยังเนาะครับผมก็มีกำลังใจเนาะครับผมส่งให้ทุกคน กำลังท้อเนาะครับผม แอดก็เคยท้อเนาะครับผมกับแม่เพิ่นก็ยัง คอย สนับสนุนให้เนาะครับผมคุณแม่ใจดีเนาะครับก็ยังคอยสนับสนุนให้ก็ยังสอน สูตร ฮานอยให้เนาะครับผมก็พอได้เอาลงเป็นแนวทางให้กับ FC เนาะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับคุณแม่นะครับผมสนับสนุนช่องนะครับผม บุญคุณนี้จะบ่ลืมเลยนะครับผมคุณแม่ใจดีแล้วก็ พี่ชายนะครับผมพี่ชายที่ ในแอดก็จำบ่ได้นะครับผมเพราะว่าก็ส่ง พาส่ง อิหยังให้กับพี่เรื่อยอยู่นะครับผมช่วงนี้ก็ ยังบ่ทันได้มีของดีๆนะครับผมถ้ามีของดีๆเดี๋ยว จัดแบ่งปันให้นะครับผม ช่วงนี้ก็ขอเฮ็ด ธุระอีหยังก่อนนะครับผมเพราะว่า นี่ก็ยังหลายอย่างอยู่นะครับผมกำลังเคลียร์กันอยู่นะครับ ครับผมก็ FC นะครับผมถ้าว่าเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งรำคาญหรืออย่าเพิ่ง เบื่อนะครับผมก็เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องนี้ได้ครับเด้อ คนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ก็สิได้สู้ต่อไปนะครับผมสู้ต่อไปหรือจะเอาแนวทาง มาฝากให้กับ FC นะครับผม ถ้าเป็นหวยรัฐบาลน่าจะได้สรุปเทียเดียวนะครับผมเพราะว่า ไอ้ กานะครับผมทางช่องกาเพิ่นก็ได้ส่งแนวทางมาให้อยู่นะครับผมก็ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผมของ รัฐบาลนะครับผมของกา ใครจะร่วม เฮ็ดบุญหรือเฮ็ดบุญทาง วัดนะครับผมเฮ็ดบุญทางวัดหรือ เฮ็ดไอ้ ทางที่ช่องกาเพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับผมก็ติดต่อทางกาได้นะครับผมถ้า FC คนใด สนใจหรืออยากร่วมทำบุญก็อนุโมทนาสาธุไปนำกันเด้อครับเด้อ ครับผมหรือถ้า FC คนใดอยากร่วมทำบุญร่วมกับแอดโชคกะ เข้ามาได้นะครับผมร่วมเข้ามาได้เพราะว่าแอดกะสิบ่แน่ อาจกะสิได้ ลงไปหากาหรือเข้าไปเบิง ทางวัดเป็นจังใดเนาะครับผมเพราะว่าก็บ่ได้ลงไปโดนแล้วถ้าจังใดก็สิได้ลงไป กราบไปไหว้พระอาจารย์แล้วก็ ญาตะเคียนเนาะครับผม ก็สิได้เดินทางไปจักมือเนาะครับผมเพราะว่า โดนแล้วบ่ได้ไปเนาะครับเดี๋ยวจักมือว่างๆเดี๋ยวก็สิ ลงไปเนาะครับผม ครับผมถ้า FC ชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผมโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ รวยๆมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อมื้อนี้เนาะครับผมสาธุ